ไลค์เป็นแสน แอนโทเนียโพซิ้ว เปิดใจหลังคว้ามงกุฎ MUT สองพันยี่สิบสาม ต่างเฮสนั่นเมื่อมงลง แอน แอนโทเนีย โพซิ้ว ผู้เข้าประกวดหมายเลข MUT สามสิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา คว้ามงกุฎ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ไปเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สาวแอนโทเนียได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว ยังไม่อยากเชื่อว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นเกินจริงที่สุด ขอบคุณทุกคนที่ทำให้มีวันนี้ ขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวฉัน และศักยภาพของฉันที่จะเติบโตเป็นฉันในวันนี้ ขอบคุณทีมงานและครอบครัวที่คอยอยู่เคียงข้างกันตลอดการเดินทาง ฉันก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความฝันและความหลงไหล เด็กผู้หญิงที่กล้าที่จะฝันถึงความฝันที่ไร้ขีดจำกัด และก้าวข้ามขอบเขตของฉัน ฉันหวังว่าฉันสามารถเป็นแบบอย่างให้กับทุกคน และเป็นแสงสว่างนำทางให้คุณได้เดินตามความฝัน ด้วยความกล้าหาญ ความแข็งแกร่ง และความปรารถนา สิ่งเดียวที่จะหยุดคุณได้คือตัวคุณเอง ใช้พลังและเสียงของคุณเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นพลังแห่งความดีแก่คนรอบข้าง ฉันสัญญาว่าฉันจะพกสายสะพายนี้ข้ามหัวใจของฉันด้วยความสง่างาม และภาคภูมิใจที่จะเป็นตัวแทนของประเทศของเรา และประชาชนของเราด้วยความภาคภูมิใจ